สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะ วันนี้ก็มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะคะ 5 ข้อนะคะสิทธิ์ที่คุณจะได้รับเมื่อคุณแต่งงานกับฝรั่งนะคะ หลังจากที่มีคำถามมากับ ทาง YouTube นะคะเขาถามมาน่าสนใจเขาบอกว่าเขานั้นนะคะก็คืออยากจะทราบว่าหากกรณีที่เขาแต่งงานกับฝรั่งนะคะ เขาจะมีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาพบปะพูดคุยประเด็นนี้เพื่อที่จะ break down ให้กับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะเดินสายฝอนะคะ ให้คุณรู้ว่าเฮ้ย เมื่อคุณคิดที่จะแต่งงานกับฝรั่งนั้นสิทธิ์อะไรที่คุณจะได้บ้างนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่ง ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการหาแฟนฝรั่งนะคะ แอดไลน์ ID pimja41 มาได้ หรือจะให้เขียนโปรไฟล์หรือว่าสมัครเว็บเดทนะคะ ในหนังสือเล่มนี้พิมพ์ค่อนข้างที่จะ break down ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องสแกมเมอร์หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ ตั้งแต่การหาแฟนฝรั่งจนย้ายถิ่นฐานพิมพ์ย้ำอีกครั้งนะคะเพื่อน ว่าตอนนี้นะคะพิมพ์ลูกหนึ่งกับสามีหนึ่งนะคะ พิมพ์ไม่มีเวลามาตอบคำถามของคุณนะคะในหลายคนที่แอดไลน์เข้ามานะคะ ส่งมา 2-3 หน้ากระดาษ A4 เพื่อที่จะให้พิมพ์ตอบเพื่อที่จะให้พิมพ์อ่านทุกแชทนะคะ ตอนนี้แม้แต่เวลาจะเข้าห้องน้ำยังจะไม่มีนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะ ต้องการ attention มากเขาเพิ่งจะ 2 สัปดาห์นะคะ 2 สัปดาห์ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาพบปะพูดคุยประเด็นนี้เคลียร์ชัดกันนะคะ ว่าขอร้องอย่าแอดไลน์เข้ามาถามคำถามนะคะ สิทธิ์แรกนะคะที่คุณจะได้รับนะคะ หากกรณีที่คุณแต่งงานกับฝรั่งนะคะที่เป็น citizen หรือว่าเป็นพลเมืองของประเทศนั้นนะคะ พลเมืองในกรณีนี้มันจะแตกต่างกับในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนกับคน ที่จากประเทศอื่นมาอยู่ที่อเมริกานะคะเขาอาจจะมาด้วยกรีนการ์ดหรือว่าอะไรต่างๆนี่ก็คือเขายังไม่ได้เป็นพลเมือง พลเมืองก็คือเขาเป็น คนที่เกิด ที่นี่นะคะ คนที่เกิดในประเทศนั้นนะคะสิทธิ์อันแรกที่คุณจะได้ก็คือคุณนั้นสามารถที่จะ เป็น มีสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะที่คุณจะอยู่ในประเทศนั้น กรณีนี้ก็คือหมายความว่าจะต้องแต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็จะต้องเป็น คนที่เขายื่นเอกสารให้เราปรับสถานะหรือว่าอะไรต่างๆอย่างกรณีที่คุณมาด้วยวีซ่า ท่องเที่ยว คุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นอะไรต่างๆในสถานะนี้ก็คือคุณยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มันจำเป็นที่ต้องแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสแล้วก็จำเป็นที่ต้องยื่นเอกสารให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้คุณนั้นมีสถานะที่ถูกต้องในประเทศนั้นๆ ในหลายประเทศนะคะ ก็คือเขาจะมีเงื่อนไขของเขาบอกเองนะคะว่าเมื่อคุณเข้าไปอยู่แล้วคุณแต่งงานแล้วนะคะ คุณต้องผ่าน process อะไรบ้าง เพื่อที่คุณนั้นจะได้ มีสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างในอเมริกานะคะ หากคุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้น จดทะเบียนสมรสแล้วถามว่าสถานะของคุณถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ยังไม่ถูกต้องนะคะ มันจำเป็นที่ต้องยื่นปรับสถานะเพื่อที่จะได้กรีนการ์ดมานะคะกรีนการ์ดมาแล้วคุณถึงจะสามารถที่จะอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ก็คือสิทธิ์ของเราที่เราพึงจะได้รับนะคะ ข้อที่2นะคะมาในเรื่องของสิทธิ์ ข้อในเรื่องของเงินเกษียณอายุพิมพูดตรงๆนะคะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะว่าแต่งงานกับสามีฝรั่งแล้วจะได้เงินเกษียณอายุของเขาไหมหรือว่าอะไรต่างๆ คือในหลายประเทศนะคะ 99.99% นะในแทบจะทุกประเทศนะคะ การแต่งงานนั้นมันจำเป็นที่ต้องมีระยะเวลาของมัน ระยะเวลาของมันคือยังไงก็คืออย่างบางประเทศนะ ต้องแต่งงานอย่างต่ำ5ปี แต่งงานอย่างต่ำ5ปีแล้วคุณถึงจะมีสิทธิ์ที่จะ มีเงินมีสิทธิ์ในเงินเกษียณของเขาในกรณีที่สามีของคุณล้มหายตายจากไป หรือว่าสามีของคุณหย่าร้างกับคุณหรือว่าอะไรต่างๆแต่ในบางประเทศนะคะ ก็ใช้เวลามากกว่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกานะคะ ต้องแต่งงานกันอย่างต่ำ10 ปี 10 ปีนี้เขานับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ นับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนสมรสนะคะจนถึงวันที่หย่า ในฝรั่งในหลายคนนะที่พิมพ์รู้จักนะคะ ผู้หญิงไทยในหลายคนที่แต่งงานมานะคะ ส่วนมากฝรั่งจะหย่าคุณในปีที่9กว่า 9ครึ่ง9อะไรต่างๆถามว่าทำไม เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาแบ่งเงินเกษียณให้กับคุณ นะคะหากเขาล้มหายตายจากไปเขาก็คือเงินเกษียณของเขานั้นก็คือจะต้องมาหารกับคุณ ในช่วงเวลาที่เขาแต่งงานมานั้นนะคะเขาแต่งงานยกตัวอย่างเขาแต่งงานมา2คน แต่ละคนนั้นแต่งงานกันมา10ปี วันหนึ่งที่เขาตายไปนะคะ เงินเกษียณของเขายกตัวอย่างเช่น 2,000 เหรียญ มันก็จะถูกหารออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือเมียคนแรก ส่วนที่2ก็คือคุณ แต่การได้รับเงินเกษียณอายุนั้นมันขึ้นอยู่กับ1ละอายุการแต่งงาน 2อายุของคุณ อายุของคุณที่จะถึงวันวัยที่จะได้รับเงินเกษียณ ยกตัวอย่างเช่นในหลายๆประเทศนะจะบอกไว้เลยนะว่าอายุ 60 62 ปี ในอเมริกานั้นจะอยู่ในช่วงนี้นะคะ ว่าคุณจะต้องอายุ 60 62 ปี บางกรณีคุณก็ไม่สามารถที่จะ แต่งงานใหม่ได้ หากคุณแต่งงานใหม่ก็คือสิทธิ์อันเก่า สิทธิ์จากสามีของคุณที่คุณจะได้รับมันก็ไม่ได้ ดังนั้นในหลายคนก็คือคิดว่าที่เราจะได้คือพิมพ์บอกเลยนะคะว่ามันค่อนข้างที่จะ complicate ซับซ้อนนะคะในการที่จะได้ ในบางคนนะคะก็ถามมาอีกว่าเฮ้ยแล้วเราจะมีสิทธิ์ในสมบัติพัสถานของผู้ชายหรือเปล่านะคะ อย่างในกรณีผู้ชายนั้นเคยแต่งงานมาก่อนหนึ่งละ เคยแต่งงานมาก่อนแล้วทีนี้ก็ เขาไม่มีลูกเขามาแต่งงานกับคุณ เขามาแต่งงานกับคุณหากกรณีคุณอยู่ต่างประเทศนะหากคุณอยู่ที่ต่างประเทศ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จะมีสิทธิ์ในสมบัติเขา 100% รวมถึงหนี้ ยังไง ยกตัวอย่างเช่นบ้านของเขานะคะ เขามีหนี้ในบ้านของเขาอยู่ประมาณ 200,000 เหรียญ ตัวบ้านนั่นราคา 300,000 เหรียญ เขาตายไปแล้วนะคะ บ้านนั้นตกเป็นของคุณ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าคุณเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีการเขียนพินัยกรรมอะไรต่างๆนะคะ บางกรณีไม่เขียนเป็นพินัยกรรม แต่ก็คือตกเป็นของภรรยา บ้านนั้นราคา 300,000 เหรียญ แต่เขาติดหนี้ 200,000 บ้านนั้นต้องถูกขายออกทอดตลาด หรือว่าคุณจำเป็นที่ต้องเอาเงินนั้นไปใช้หนี้ 200,000 เหรียญ มันจะอยู่กับคุณแค่ 100,000 เหรียญแค่นั้น ดังนั้นในหลายคนที่คิดว่าเฮ้ยเราจะได้สมบัติเขาหรือเปล่าอะไรต่างๆ คือพิมพ์พูดตรงๆนะ นอกจากว่าหากคุณอยู่ไทย ความยากมันเพิ่มมากขึ้น หากผู้ชายเขาจัดแจงมรดกของเขาทุกอย่างให้ทนายความอะไรต่างๆจัดการให้กับคุณ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ แต่ในหลายคนไม่ได้นะ เท่าที่พิมพ์เคยเจอมา เท่าที่คุยมานะ บางคนนะคะก็คือสามีไม่ได้บอกอะไรเลย นะคะ สามีไม่ได้บอกอะไรเลยว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรนะคะ วันหนึ่งที่เขาล้มหายตายจากไปคุณก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ได้ค่าทำศพจากสถานทูตที่ช่วยเหลือก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทแค่นั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องนี้นะหากเราไปคุยกับเขามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเซนซิทีฟ เขาจะมองว่าคุณนะคบเขาเพื่อหวังเงินนะคะ นี่ก็ต้องคิดให้ดีนะคะ ข้อที่3นะคะ สิทธิ์ที่คุณจะได้นะคะ การเป็นพลเมือง การเป็นพลเมืองก็คือหากกรณีที่คุณแต่งงานกับฝรั่งคุณย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศ ในหลายประเทศเขาจะมีเงื่อนไขของเขาเลยนะคะว่าแต่งงานมากี่ปีกี่ปี คุณถึงจะมีสิทธิ์ที่จะสอบเป็นพลเมือง ยกตัวอย่างเช่นอเมริกานะหากคุณแต่งงานกับคนเดิมนะคะ คุณแต่งงานกับคนเดิมประมาณ2ปี9เดือน คุณสามารถที่จะสอบสมัครสอบ citizen หรือว่าพลเมืองของประเทศนั้น เมื่อคุณเป็น citizen เป็นพลเมืองของเขาแล้ว คุณสามารถลูกคุณกรณีคุณมีลูกติดนะ อายุต่ำกว่าที่เขากำหนดพิมพ์ไม่แน่ใจว่า 18 ปีหรือเท่าไหร่นะคะ ก็คือเด็กก็จะได้เป็นพลเมืองไปอัตโนมัติตามแม่ อันนี้กรณีที่เด็กอยู่ที่อเมริกาด้วยนะคะ หากเด็กอยู่ที่ไทยก็คือต้องเดินเรื่องกันมานะคะ เดินเรื่องกันมา ดังนั้นนะคะ ก็คือโอกาสที่คุณจะเป็นพลเมืองมันก็มีมาก เมื่อเราเป็นพลเมืองนะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำ เอกสารนะคะ หลักฐานพาพ่อแม่ของเรามาอยู่ด้วย หรือว่า พาลูกเต้าเรามาอยู่ด้วยอะไรต่างๆนะคะ มันก็เป็นอีกอย่างที่เราจะได้นะคะ อย่างกรณีของพิมพ์นะคะ ก็คือถือ2สัญชาตินะคะ ก็มีอเมริกันแล้วก็ไทยนะคะ ก็คือแต่งงานแล้วก็ทำเรื่องนะคะ ข้อที่4นะคะ ก็คือสิทธิ์ โอกาสที่เรานั้นจะได้ โอกาสในการทำมาหากินมากขึ้น ในบ้านเรานะคะ แม้ว่าค่าครองชีพมันแพงค่ารายได้มันก็คือไม่ค่อยเท่าไหร่นะพิมพูดตรงๆนะคะ แต่หากเราแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศก็คือโอกาสที่เราเนี่ยจะทำมาหากินมันก็มีมากขึ้น มันจะทำให้เรานั้นนะคะ มีโอกาสในการทำงานนะคะทำรายได้ เพราะในหลายประเทศเขาก็เปิดโอกาสแล้วก็โอเพนให้กับในหลายๆคนนะคะ ขอแค่คุณเป็นคนขยันไม่ขี้เกียจสันหลังยาวนะคะ มีคนมาถามนะว่าเฮ้ยอยู่ต่างประเทศเนี้ยเราจำเป็นต้องขยันไหม คุณขี้เกียจเขาก็ไม่ว่านะคะ หากคุณคิดที่จะใช้ชีวิตได้นะ อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนะคะ ที่เรานั้นสามารถที่จะ ทำได้นะคะ ในเรื่องของ การทำมาหากินนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำงาน อยู่ที่ไหนก็ต้องขยันนะคะ เราจะมาขี้เกียจสันหลังยาวอยู่ต่างประเทศนะ พิมพ์บอกเลยนะว่าปัจจุบันฝรั่งเขามองหาเมียนะคะ เมียคนไทยหรือว่าเมียชาติไหนก็ตาม ก็คือมาสร้างครอบครัวมาสร้างอะไรด้วยกันนะคะ หากเราจะมาขี้เกียจอะไรเนี่ยคือมันยากที่เขานั้น จะมองนะคะ มันยากนะคะ ข้อต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ สิทธิข้อที่5นะคะ ในการที่แบบว่า เฮ้ย เรามีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่เรานั้น จะมีสิทธิ์ในการที่เรานั้นจะได้รับการดูแลจากรัฐบาล ในกรณีที่แบบว่า ในหลายๆประเทศนะ หากกรณีที่เรานั้นมีรายได้นะคะ รายได้ที่แบบว่าน้อย น้อยกว่าที่เรา สามารถที่จะใช้ชีวิตได้นะคะ ก็คือในเรื่องของการรักษาพยาบาล ค่ากินค่าอยู่ ยกตัวอย่างเช่น หากกรณีคุณมีลูกนะคะ คุณมีลูก คุณมาอยู่ต่างประเทศนะ รัฐบาลเขาก็จะช่วยคุณนะ อย่างในหลายๆประเทศนะคะ ก็คือเขาก็จะช่วยในเรื่องของ ค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะ ค่าเลี้ยงดูบุตรของแต่ละ ครอบครัวนะคะ ว่าครอบครัวนี้ได้มีลูกกี่คน รายได้พอไหม เขามีนม มีขนม มีอะไรให้คุณที่เขาแจกนะ ที่เรานั้นสามารถที่จะ ใช้สิทธิ์เราได้นะคะ ดังนั้นนะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ที่เราพึงจะได้นะ 5 ข้อนะคะ ที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนๆว่าเมื่อคุณแต่งงานกับฝรั่งสิทธิ์อะไรที่คุณพึงจะได้บ้างนะคะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามนะ พิมพ์ย้ำนะ ใครมีคำถาม คุณคอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้เลยนะคะ พิมพ์ว่างพิมพ์จะมาตอบนะคะ หากว่างจะมาตอบนะคะ ไม่ต้องแอดไลน์มานะ ไม่ต้องแอดไลน์มาเพื่อมาถามคำถามอะไรมากมาย พิมพ์ไม่มีเวลามาอ่านนะคะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันแค่นี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ